สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หิวหิวหิว
โอ้ย <laughs> ต้อนรับแขกและน้องปูจันต้อนรับดูน้องๆน่ารักมากเลย <laughs> สามแม่ลูกน่ารักมากเลย
วิ่งไปไหนล่ะลูก ไปเล่นต้นไม้
<laughs> วิ่งไปเล่น ตามน้องไป เราจะตามติดน้องไป ดูชีวิตน้อง <laughs> อุ้ย เราอยากใกล้ชิดน้อง ใกล้ชิดได้ไหมลูก อุ้ย น่ารักมาก
ปูจันมาหาแม่อ้อย
น่ารักจังเลยอุ้ย
เห็นธรรมชาติเนี่ย
โอ้โห <laughs> น่ารักน่ารัก
แม่อ้อนจะถ่ายกับปูจันเพราะว่าจะไปลงคลิปลงโพสต์ด้วย
ครับผมชอบกินอ้อยเออ
น่ารักจังเลย นี่นะคะ
ไม่มีแล้วลูก
จ้ามาหาแม่ลูกมาหาแม่
น้องๆ อุ้ยน่ารัก
เออมันบอก
น้องเป็นมิตรมากเลย
ใช่
น้องปูจัน กอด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 
กอดแม่ออนได้ไหมโอ้
อุ้ยกอด <laughs> น่ารัก อ๋อ มา มา อุ้ย น่ารักมากเลยค่ะ มาเยี่ยมน้องๆได้นะคะ น้องๆเป็นมิตรมากเลยเห็นไหม อุ้ย น่ารัก
เก่งจังเลย
บอกว่าปางอยู่อยู่อยู่ติดถนนใหญ่เลย
<laughs> มา <laughs>
แย่งแย่งเอ้ยแย่งพ่ออ้อย
เอาแย่งกัน เอาแย่งกัน
อ้อยเอ้
<laughs> อุ้ย
ย
น่ารักมากเลยค่ะ มาเยี่ยมน้องๆ มา มา เอ่อ ดูน้องๆ สนุกสนานมากเลยค่ะ แบ่งปันรอยยิ้ม แบ่งปันความสุขด้วยกันนะคะ วันนี้มาเยี่ยมน้องๆ
พ่อเดินตามแล้วพ่ออ้อยเขาอะ
เอาเอา <laughs> เดินตาม เดินตามอ้อยไปแล้วค่ะ <laughs> คุณแม่
โอ้เนาะ
<laughs> ดูสิ หันตูนให้กัน <laughs> โอ้นะคะ <laughs> ดูสิ มาหาน้องๆได้
เขารู้จักแตะมือด้วยนะ
แตะมือได้ด้วย อุ้ย นี่ เห็นไหม มาสัมผัสชีวิตของน้องใกล้ชิดแบบนี้ได้เลยนะคะ
สอนนะลูกนะตอนยุคสอนน้องตลอดนะลูกนะสอน
นี่ น้องปูจัน อุ๊ย อุ๊ย น่ารักจังเลย อุ๊ย <laughs> เล่นอะไรคะลูก
ผู้จันมาหาแม่ถ่ายรูปกันถ่ายรูป
น้องปูจัน
ผู้จันถ่ายรูปกับผู้จันกัน
<laughs>
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
อุ๊ย น่ารักมาก
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอ้ย มีน้องมีกอดด้วย <laughs>
อ่ะกอดจะกอดเหรอจะกอดนั่นแหละ
อืม เอ้ย น่ารัก น่ารัก เห็นไหม <laughs> มาเยี่ยมหา มาเยี่ยมน้องๆได้นะคะ อ่า ที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ น้องๆที่นี่ยังตกงานกันอยู่นะคะ น้องยังไม่มีรายได้ ร่วมแบ่งปันรอยยิ้ม ร่วมแบ่งปันความสุข แล้วก็บรรเทาความลำบากให้กับน้องๆนะคะ อันนี้ก็มี
เป็น
น้องยูสซึ่งเป็นน้องควานที่ดูแลเด็กๆอยู่นะคะ
ฝากฝากป้าออนฝากขึ้นไปให้เขาข้างบนใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่มีงานทำเลยค่ะ แต่โชคดีที่
จะจะไปได้ไหม
เจ้าของที่อ่าเขาก็ช่วยเรื่องอาหารของน้องๆ ก็แบ่งเบาภาระกันไปเนาะ แต่ถ้าจะให้ดีตอนนี้ก็คืออยากจะให้น้องได้มีงาน
อ๋อ
ตั้งแต่ช่วงโควิดมา น้องๆที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ก็คือตกงานกันเยอะเลยค่ะ เราก็คือมาร่วมเอ่อ เป็นสะพานบุญให้น้องๆนะคะ
ขึ้นไปอยู่ไกลไหมลูก
ดูสิ น้องๆอยู่กับธรรมชาติ น่ารักมากเลยค่ะ อ่า บอกบุญพ่อๆแม่ๆนะคะ มาเยี่ยมน้องมาอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ให้กับน้องๆ น้องๆจะได้มีรายได้ อ่า บรรเทาความลำบากให้กับน้องๆด้วยกันนะคะ พ่อๆแม่ๆ ดูสิ น้องน่ารักมากเลย มาสัมผัสชีวิตธรรมชาติที่นี่นะคะ มีความสุขมากๆเลยค่ะ ดูน้องน่ารักมาก
มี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 เบอร์แล้วแม่ติดต่อเขาไม่ได้ไงเขาไม่รับโทรศัพท์
น่ารักจริงๆเลย แม่บุญยืน ดูแม่บุญยืน <laughs> แม่บุญยืนกินด้วยความอร็ดอร่อย
อ๋อถ้างั้นก็ถ้าเขามีแขกก็ไม่เป็นไรเขาไม่ ถ้าเขาไม่ถ้าเขามีแขกเขาให้คนนี้ไปซื้อกล้วยก่อนไหมแล้วรอบหน้าเราค่อย
จัน
แล้วก็ให้เขาก็เขาที่เมียก็เอาหน่อไม้ไปให้ของเลยเพราะว่า
น้องปูจัน
ใช่
เขาเขาหลายคนแล้วก็น้องสองัคนก็ไม่เป็นไร
น้องปูจันสวัสดีคร บ มาสวัสดีครับ สวัสดีครับ ดู <laughs> อุ้ย ฟาดหน้าแม่ <laughs> น่ารักนี่
อ่าหน่อย
น้องปูจันน่ารักจังเลย เอ้ย น่ารัก
น่ารัก
<laughs> อุ้ยปูจันน่ารักจังเลยเห็นไหม
จังเลยลูก
โอ้ย <laughs> กรีดกราดกันใหญ่แม่แม่กรีดกราดกันใหญ่ มาชมความน่ารักของน้องปูจันได้นะคะ
ระวังไอ้ไม้ทิ่มนะเขาดึงเขากิน
ปางอะไรนะลูก ปางช้างน้อย อ๋อ น้องอยู่ปางช้างน้อยนะคะที่
เรา ต้องให้เอฟ ซี ตั้งให้สิ
อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ไปนู่นนะพี่ อ่าคนยุทธมานี่ลูกมา อันนี้เป็น เอฟ ซี พี่เตี้ยมอบให้หนูเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปซื้ออาหารให้น้องนะคะลูก
ค่ะ เอฟ ซี พี่เตี้ยมชนะคะ วันนี้ก็มาเยี่ยมน้องแล้วก็ทำบุญ บุญใดที่ได้ทำไปก็ขอส่งไปให้กับพี่เตี้ยมชได้ติดตาม ไปทุกชาติทุกภพนะคะ ขอบคุณค่ะ
หอมหน่อยครับเร็ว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 หอม
น้องปูจันจะหอมแก้มด้วยแหละ <laughs>
ตบมือ จะไปแล้วเร็วตบมือ
อะจุ๊บ จุ๊บ
ตบมือ
จุ๊บ
ตบมือ
จุ๊บเอ้ย
เร็วเร็ว
เออ น่ารักจังเลย <laughs> ดังจุ๊บ ดังจุ๊บ อ๋อ รู้แล้ว คำว่าจุ๊บก็มาจากแบบนี้นี่เอง <laughs> คำว่าจุ๊บมาจากอย่างนี้นี่เอง ดังจุ๊บเลย เพลิน กินเพลิน
ค่ะอ่า
เอ้ย
สวยสวย
ครับครับ
สวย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 
ครับ
ค่ะ
เอ้ย น่ารัก เอ้ย <laughs> น่ารักมากเลย
ดีใจที่ได้มาเจอหนูนะลูก
<laughs> ติดตามน้องตั้งแต่เดินรอนแรมมาจากอำเภอแม่แจ่ม
ใช่ แม่แจ่มเนี่ยคนติดตามเยอะเลยพี่พี่จิน
มา
จินนี่อ่ะห่วงใยมากเลยนะลูกนะ
มาสาม มาสามชีวิตนะคะคือแม่บุญยืน
ห่วงใยนะลูก
น้องอารี แล้วก็น้องปูจันนะคะ แล้วก็จะมี อ่า น้องควาน เดินรอนแรมมาด้วยกัน วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมน้องแล้วนะคะ
สอนมากเลย มากนะลูกนะคอนยุทธนะ
แต่ว่าน้องก็ยังตกงานอยู่เนาะ
ดูแลน้องนะลูกนะ
น้องยังไม่มีงานเลยค่ะ
แล้วมีช่วงนี้ก็มีคนมาช่วยอยู่นะลูกนะ
พ่อพ่อแม่แม่ก็ ส่งกำลังใจส่งความช่วยเหลือมาให้น้องๆที่นี่ได้นะคะ อ่า อุ้ย น่ารัก อุ้ย ขอบคุณด้วย อุ้ย ขอบคุณใหญ่เลย ขอบคุณด้วยอ่ะ น่ารักจังเลย <laughs> เอาแย่งกัน แย่งกัน <laughs> เอาแย่งกัน <laughs> อย่าเพิ่ง ใจเย็นๆลูก แย่งกันใหญ่เลย
อยู่เฮ้อยู่เฮ้
ยางอันเดียวแย่งกันใหญ่เลย
อยู่ใช่ไหม
ฉลาดมากเลยอ่ะ กินน้ำจากสายยางได้ด้วยอ่ะ แย่งกัน แย่งกัน <laughs> กินเยอะไหมอะลูก
กินเยอะครับผม
โอ้ โอ้ โอ้ย ฉลาดจังเลย ดู ดูกอดสายยางกินเองอ่ะ เอาไปแล้ว ไม่ขอบคุณแล้ว <laughs> กินเสร็จไม่ขอบคุณแล้ว อ่ะ ขอบคุณครับ ไม่ <laughs> ไม่ ไม่แล้ว กินเสร็จไม่ขอบคุณแล้ว <laughs> ไปแล้ว <laughs> กลับก่อนแล้วนะ กลับก่อนแล้วนะ เอ้ย เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่ เดี๋ยวแม่มาเยี่ยมใหม่ค่ะ เอ้ย น่ารักจังเลย มีขอบคุณด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ ไว้แม่จะมาเยี่ยมใหม่นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ